สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีพอดีเลยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กันที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวจะมีการหลีกกันนะครับระหว่างขบวน ธรรมดาที่สองหกหนึ่ง กรุงเทพหัวหินอ่าหัวหินกรุงเทพนะครับขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะหลีกให้กับรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับที่สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ขบวนสองหกสองก็ มาตามเวลาเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศย่านสถานีนะครับตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ตรงกับวันหยุดนะครับยาวนะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับ ธรรมดาที่สองหกสองก็ใช้หัวรถจักรทำขบวนแบบ ยาวเลยนะครับ สี่ห้า วันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนเข้าในรางลีกนะครับ เอาสตอมทำขบวนนะครับ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับ ขบวนนี้สั้นเลยนะครับ โอ้บางช่วงนี้พ่วงทีเป็นสิบคันเลยนะครับ เอาสตอมสี่หนึ่งศูนย์สองนะครับ พ่วงมาแปดคันนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องจอดรอขบวนสามหนึ่งสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูทางฝั่งทางนู้นนะครับทางด้านหน้านะครับ ตัดภาพมาตรงนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับ ขบวนสองหกสองก็ จอดรอแค่แป๊บเดียวเลยนะครับวันนี้ขบวนสามหนึ่ง ถือว่าทำเวลาดีนะครับ ไม่ต้องรอให้สองหกสองรอนานนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ล่าช้าแค่สิบนาทีนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้านะครับทำขบวน รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวธรรมดาสองสองก็จะเคลื่อนขบวนออกนะครับ เมื่อออกจากบ้านคูบัวไปนะครับก็จะเข้าไปจอดที่สถานีราชบุรีนะครับ วันนี้ทั้งสองขบวนก็ทำเวลาดีนะครับ เมื่อกี้สองสองเข้าจอดก็ มาถึงบ้านคูบัวนะครับตามเวลาเลยนะครับ อ่าครับห่วงทางสะดวกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเคลื่อนขบวนออกนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ตอนนี้ที่สถานีบ้านคูบัวก็ยังใช้ ตัวอาคารสถานีชั่วคราวอยู่นะครับ ยังไม่ได้ย้ายไปใช้ อาคารสถานีใหม่นะครับ แม่วันนี้ลมเย็นพัดเย็นสบายเลยนะครับ